เป้าระยะ แปดสิบเมตรแปดสิบห้า ไม่ถึงไม่ถึงร้อยประมาณแปดสิบห้า โดน เป้าสังกะสี ลูกออกขวาเอ้ยออกซ้าย โดน ออกซ้ายนิดหนึ่ง ออกซ้าย โดน ตกล่าง ตกล่างอีกแล้ว โดน ต่ำออกซ้าย ต่ำออกซ้ายสูงกว่าเดิมนิดหนึ่ง โดน ออกซ้าย ออกซ้ายขึ้นไปเยอะเลย โดน ขึ้นสูงประมาณ หนึ่งไม้บรรทัดหนึ่งฟุต โดน ขึ้นสูงหนึ่งฟุต โดน ขึ้นสูงประมาณหนึ่งฟุต สูงไปประมาณครึ่งฟุตครึ่งไม้บรรทัด